คุณโมย่าครับ ผม ขอถามได้ไหมครับ
อืม
คุณชวินคนนั้นเป็นคนดีหรือเปล่าครับ
นายทำตัวเหมือนเป็นบอดี้การ์ดฉันเลยอะรู้ตัวปะ
เป็นได้หรือเปล่าครับ คนรอบข้างคุณโมย่ามีแต่คนอันตรายครับ ผมเป็นห่วง
ขอบใจนะ แต่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ฉันเอาตัวรอดได้
ผมก็เป็นห่วงอยู่ดีครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ มีบอดี้การ์ดส่วนตัว ก็รู้สึกปลอดภัยดี ตามใจแล้วกัน อะไร
ให้คุณโมย่าไว้ เป็นกำลังใจครับ
น่ารักจังเลยอะ ไปเอามาจากไหน แล้วไปเอามาตอนไหนเนี่ย
ผมทำเองเมื่อกี้ครับ
ขอบใจมากนะ แต่ฉันไม่อยากเก็บไว้หรอก
ทำไมครับ
ในเมื่อนายให้ฉันแล้วสร้อยเส้นนี้มันก็เป็นของฉัน ฉันจะเอาไปให้ใครก็ได้ถูกไหม งั้นฉันจะให้นาย ฉันอยากให้นายใส่สร้อยเส้นนี้ไว้มากกว่า เผื่อวันหนึ่งถ้านายจากไปแล้วอะ นายจะได้ไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งนายเคยอยู่ที่นี่ ที่รีสอร์ทปลายฟ้า
ความรู้สึกมันโกหกกันไม่ได้ความไว้ใจฉันมีให้เธอเท่านั้นจะรักใคร ต้องเชื่อในกันและกัน ฉันมีคนเดียวที่ต้องการ
เข้ากับนายมากเลยอะ
ก็คือ
เท่มากในทะเล
ยอมที่จะเสี่ยงถ้าคิดรักเธอไม่รู้
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV